แฟนๆละครเรื่องสามีตีตราเนี่ยนะคะ นอกจากว่าจะอินจัดกับ ละครเรื่องนี้แล้วนะคะ หลายคนก็ถามว่าแหมผู้ชายดีๆ อย่างหม่อมหลวงพิสุทธิ์เนี่ยมีจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ทำไมถึงดีขนาดนั้นบางครั้งก็รู้สึกแหมขัดใจผู้ชมเล็กน้อยนะคะ เราก็เลยไปทำสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้มาฝากแฟนๆละครสามีตีตรากันค่ะ
ประสบความสำเร็จเป็นกระแสในโลกสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องสำหรับละครเรื่องสามีตีตรา ซึ่งหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวถึงมากเป็นอันดับต้นๆก็คือหม่อมหลวงพิสุทธิ์ที่รับบทโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์กับบทบาทคุณชายผู้สุขุมเป็นสุภาพบุรุษสุดโรแมนติก วัดได้จากกระแสในอินเทอร์เน็ตที่มีคนอยากชิมขนมรสพิสุทธิ์เหมือนในฉากนี้
ขนมรสพิสุทธิ์ มันไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยเผ็ด ไม่รู้ว่าคุณ จะอยากกินไหม
กั้งจะกินคุณให้หมดทั้งตัวเลยค่ะ
หรือบางคนก็ฟินกับกล้ามล่ำๆที่หนุ่มโป๊ปบอกว่านี่เป็นการถอดเสื้อในละครครั้งแรก จนมีการ capture ภาพจากละครส่งต่อกันอย่างกว้างขวางทำให้หม่อมหลวงพิสุทธิ์กลายเป็นชายในฝันของหญิงสาวทั่วประเทศ จนเกิดคำถามว่าผู้ชายดีๆแบบนี้มีอยู่ในโลกจริงหรือไม่ และเพราะเหตุใดหม่อมหลวงพิสุทธิ์ถึงเป็นคนดีขนาดนี้ ทั้งที่ครอบครัวก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา งานนี้หนุ่มโป๊ปเลยชี้แจงถึงที่มาที่ไปของตัวละคร ว่าเป็นเพราะหม่อมหลวงพิสุทธิ์ได้รับการสั่งสอนที่ดีจากแม่ และเห็นตัวอย่างที่พ่อทำไม่ดี จึงมีความเห็นอกเห็นใจกับผู้หญิงเป็นพิเศษ และอยากดูแลความรักให้ดีที่สุด หากตัดสินใจจะใช้ชีวิตกับใครสักคนครับ
คือแม่เนี่ยคอยดูแลแล้วสอนสั่งเขามาตลอด เวลามีปัญหาอะไร หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแม่จะคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสอนเขา ถ้ามีความรักเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาอยากจะดูแลผู้หญิงให้ดี เพราะว่า อย่างที่เห็นพ่อเขาเป็นคนที่ไม่เคยดูแลครอบครัว แล้วก็ เขาเห็นการร้องไห้ของแม่มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเขา ก็คงคิดว่าการที่ถ้าเขาโตมามีครอบครัวเขาจะรักผู้หญิงคนหนึ่งและดูแลให้ดี
พูดถึงตัวพิสุทธิ์กับตัวธนวัฒน์นี่มันมีความเหมือนความแตกต่างกันยังไงบ้าง
อย่าเอาไปเปรียบ
อย่าเอาไปเปรียบ
<laughs> เปรียบกันไม่ได้ เพราะว่า เราเนี่ยไม่ใช่คนอย่างพิสุทธิ์เลยเป็น ถ้าพิสุทธิ์โรแมนติกยังไงเนี่ยโป๊ปไม่โรแมนติกเลยดีใจมากครับ ที่เราทำงานหนักๆมา ตลอด7 เดือนมันไม่สูญเปล่า คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละทำงานหนักแล้ว มันก็คุ้มค่า
และแม้ว่าบางฉากหม่อมหลวงพิสุทธิ์จะเป็นคนดีจนหลายครั้งก็ทำให้คนดูขัดใจ แต่หนุ่มโป๊ปก็ยังอยากให้ติดตามละครสามีตีตราต่อไป เพราะจะมีข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักในครอบครัวอีกมากมาย ที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้นำกลับไปขบคิด เพื่อดูแลความรักในครอบครัวของตนให้อบอุ่นและยืนยาวได้ ซึ่งนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่อง 3 ตั้งใจมอบให้แฟนๆนอกเหนือจากความแซ่บในละครเรื่องนี้ครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
ฟังโป๊ปให้สัมภาษณ์แล้วก็ยิ่งรักโป๊ปนะ
ครับ ดูละครนี้ถ้าดูลึกๆนี่ก็จะเห็นรายละเอียดดีๆอยู่เยอะเลยนะครับ
ค่ะ